สวัสดีค่ะ พี่บวยอรวรรณนะคะ
แพรวค่ะ เบลค่ะ
ออยค่ะ
ตุ๊กค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็มาที่ศรีกรุงโบรคเกอร์สาขาหัวลำโพงนะคะ มาสอนธุรกิจประกันรถยนต์ค่ะ เป็นคอร์สสดค่ะ น้องแพรวันนี้น้องแพรมาสอนวิชาอะไรคะ
การใช้งาน LINE นะคะสำหรับธุรกิจประกันรถยนต์ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณออยล่ะคะ คุณออยมาสอน
ค่ะ
อะไรคะ
ออยนะคะ มาสอนเรื่องการเปิดเพจ Facebook ค่ะ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปถามผู้เข้าเรียนดีกว่านะคะวันนี้นะคะมีผู้เข้าเรียนถึง2คนด้วยกันนะคะที่ยังอยู่กับพี่บ๊วยตอนนี้และกำลังจะเดินทางกลับบ้านด้วยกันค่ะ คนแรกเลยค่ะพี่ตุ๊กคะถามนิดนึงวันนี้พี่ตุ๊กประทับใจอะไรนะคะในหัวข้อที่เรียนไป
ประทับใจสอนทำคลิปค่ะ เห็นตัวเองอยู่ในคลิปแล้วตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ วันนี้เรียนรู้นะคะ สนุกไหมคะพี่ตุ๊ก
ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะ ถ้ามีอีกจะมาไหมคะ
มาค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูท่านต่อไปนะคะแนะนำตัวหน่อยน้องเบล
ค่ะเบลค่ะ วันนี้ก็มาเรียนนะคะกับพี่บ๊วยนะคะ ก็ประทับใจในเรื่องของการทำคลิปนะคะ แล้วก็การใช้ไลน์นะคะ รวมถึงการสร้างเพจนะคะ วันนี้ก็ได้ความรู้มากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ แล้วเกิดหลาย ๆ ท่านนะคะ อยากจะมาเรียนรู้กับเรา เราสอนคะสอนแบบไหนคะ ฟรีไหม
ฟรีค่
สอนฟรีค่ะ
ฟรีค่ะ
ะ
ค่ะ เรียนซ้ำได้ไหม
ได้ค่ะ
เรียนซ้ำได้ค่ะ
ค่ะใคร
ซ้ำตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตเลย <laughs> โอเคค่ะ ใครอยากจะเรียนรู้กับเรานะคะ ก็นะคะสามารถที่จะนะคะติดต่อพวกเรามาได้นะคะ มาเรียนด้วยกันนะมาเรียนด้วยกันนะคะ มาร่วมทีมกับพวกเรานะคะBSK Smart Group ศรีกรุงโบรคเกอร์ค่ะ เราสอนให้คุณรวยด้วยธุรกิจประกันภัยพรบรถยนต์ออนไลน์ค่ะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย